ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีจ้ะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้ อยู่บ้านพักร้อน จะไปบ้านพี่สาว สามีบ้านพักร้อนพี่สาวสามี อยู่ติดกับฟินแลนด์ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง เขามันสวยเนาะ เยอะมาก
Och här finns också en grillstuga.
Hur bra mår man inte efter en Fire från Talou? En fantastisk dänga. Och väldigt bra när man vill
Här är Impos
peppa upp sig lite. Det kan man ju behöva även om det
farfars hus. Gamla.
Någon som står i fönstret.
är en lördag.
Ilo.
Härnäst så
Men då får de stuga på fin ställe.
Mm.
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งฟินแลนด์ ปีนี้น้ำน้อยมาก อันนี้น้ำตัวนี้ดื่มได้นะคะ มาจากภูเขา น้ำอร่อยด้วย คนที่อยู่แถวนี้บางทีเขาก็มาเอาน้ำ มาเอาน้ำที่นี่ไปดื่ม เราขึ้นไปดูข้างบนมันเป็นยังไง อุ้ย ลื่นลื่นลื่น นี่ไงคะน้ำมันเป็นยังไง รับรองสะอาด รับรองสะอาดจ้า รับรองสะอาดดื่มได้ ภูมิปัญญาชาวบ้าน สมัยโบราณ สมัยโบราณเขาก็ทำอย่างนี้เนาะเอาน้ำจากเขา กำลังจะกลับบ้านพักร้อน ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ย่างไก่ไว้ย่างเป็นตัว ย่างแบบไฟอ่อนๆ แบบไม่ได้ย่างไฟแบบแรง กำลังหอมเลย โอ้ กลับมาจากทานพิซซ่าเราก็มา ย่างไก่เป็นตัว เสร็จแล้วไก่ อร่อยสุดๆ สุดท้ายเอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ